ในพรรษานั้น ทาง บ้านหนองผือนาในเนี่ย ก็ได้มา อาราธนา ให้หลวงปู่เนี่ย ไปจำพรรษาที่บ้านหนองผือนาใน ในขณะนั้น ก็ หลวงปู่ก็อาตมาเนี่ยก็อยู่ด้วยกันที่บ้านห้วยแคน ก็จะมีพระอีกสักองค์สององค์เช่น อาจารย์มหาบัวบ้างพระอาจารย์กงมาบ้างใครสองสามองค์ก็ไปอยู่พักกันที่บ้านห้วยแคน ในระยะนั้น ทีนี้ท่านก็มาพิจารณาว่าจะทำอย่างไร ในเมื่อเขามานิมนต์อย่างนี้แล้ว ทุกคนก็บอกว่าสุดแล้วแต่หลวงปู่จะเอายังไงก็แล้วกัน ท่านก็พิจารณาตื่นเช้ามาท่านก็เรียกประชุม บอกว่าเรารู้แล้วว่าเราจำเป็น ที่จะต้องไปที่บ้านหนองผือเพราะว่าเป็นสถานที่ที่เราจะต้องอยู่ในวาระสุดท้าย เราจะต้องไปรวมพลหมายความว่า ผู้ที่เป็นครูบาอาจารย์ต่างๆเหนือใต้อยู่ที่ไหนก็ตาม ก็จะต้องได้ มารวมกันอยู่ในสถานที่นี้เพื่อที่จะได้ มาปรับปรุง หรือฟังข้อนโยบายอะไรต่างๆที่จะทำให้คณะ ปฏิบัตินี้ให้มันมีความยืดยาวหรือยืนยงต่อไป ท่านว่าอย่างนั้นพอว่าเสร็จก็บอกว่าอาทิตย์หน้า เราจะเดินทางออกจากนี่ ใครจะเอารถมา ใครจะ มาหามใครจะมาทำอะไรท่านก็ไม่ให้ทำทั้งนั้น บอกเดินเลยเดินตั้งแต่บ้านห้วยแคนท่านก็บอกลูกศิษย์แล้วว่า ถึงกาลและเวลาแล้วที่เราจะต้อง หมดลมหายใจตายอ่ะหมายความว่าง่ายๆ ทีนี้บรรดาพระอาจารย์ท่านก็บอกล่วงหน้าสามเดือน อาตมาขณะนั้น จากท่านไปจำพรรษาอยู่ที่จังหวัดจันทบุรี ออกพรรษาวันนั้นก็รีบมาทันทีเพราะว่าทุก ท่านก็สั่งให้บอกลูกศิษย์ว่าเวลานี้ใกล้เวลาที่เราจะมรณภาพแล้ว ต่างคนต่างไปพระอาจารย์ต่างๆก็พกอยู่พกยาไปต้องการที่จะให้ ท่านต่อชีวิตอีก อาตมาเองก็เช่นเดียวกันที่เคย เป็น หมออยู่ที่อุดรไปตามมาเพื่อที่จะมาช่วยเหลือท่านก็บอกว่าเฮ้ย ต้นไม้ มันตายยืนต้นแล้วเอาน้ำมาลดมันจะออกใบได้ที่ไหนว่างั้น ในที่สุดเมื่อทุกคนได้ทราบอย่างนั้นแล้วทุกองค์ก็ต่างคนก็ต่างองค์ก็ต่างคิดว่าคงไม่น่าที่จะมีอะไรคอยประคับประคองท่าน ในระยะนั้นอาตมาพระอาจารย์วัน ก็ได้อยู่อย่างใกล้ชิด เพื่อที่จะคอยดูแลตลอดจนกระทั่งวันหนึ่ง ท่านก็บอกว่า เราจำเป็นแล้ว ที่จะต้องออกจากที่นี้ หลวงปู่กำลังป่วยจะไปได้ยังไง ป่วยก็ต้องไป อย่างนั้นทำยังไงก็ต้องออกจากที่นี้โดยเด็ดขาดเพราะอะไรเหตุผล ท่านบอกว่าถ้าท่านมรณภาพลงที่นี่ ผู้คนที่จะมานี่ทั่วประเทศนับเป็นหมื่นเป็นแสน ไอ้พวกนี้มันจะอะไรเลี้ยงเขานอกจากมันจะล้ม งัวเป็นตัวตัวล้มควายเป็นตัวตัวมันก็เพราะเหตุ งานศพของเรา แล้วก็ทำให้สัตว์ต้องตายไปจำนวนมาก ทำอย่างนี้ไม่ถูกเพราะฉะนั้นพวกเธอต้องเอาเราไปแน่ เมื่อเป็นเช่นนั้น ตื่นเช้าขึ้นมาหลวงพ่อก็ต้องออกประกาศ ให้ชาวบ้านหนองผือว่าเวลานี้เป็นความจำเป็นแล้วที่หลวงปู่จะต้องออกจากที่นี้ พวกนั้นต่างคนก็ต่างมาล้อมวัดเลย เรียกว่าปิดหนทางไม่ให้เราออก เราก็ทำคานหามเสร็จเรียบร้อยเราก็หามหลวงปู่ขึ้น บนคานหามเสร็จก็เดินจากหนองผือนี่ออกมาที่อำเภอพรนานิคม มาอยู่ที่ วัด ของท่านอาจารย์อาจารย์กู หยุดมามาถึงที่นั่น เป็นเวลาที่ ท่านก็เจ็บหนักแล้ว เราก็พยายามที่จะ ดูแลท่านอย่างใกล้ชิด มาอยู่ได้ประมาณได้สักหนึ่งอาทิตย์โอ้โหไม่รู้คนมันมาแต่ไหน มันมากันเป็นการใหญ่ ในที่สุดท่านก็บอกว่าวันพรุ่งนี้คือยังเหลืออีกวันเดียวอ่ะ จะ ถึงอีกวันเดียวอ่ะ ก็จะหมดลมแล้ว เอาเราไปที่วัดสุทธวาสด่วน อยู่นี่ก็ไม่ได้ต้องเอาไปที่วัดสุทธวาส เพราะอะไรเพราะว่าที่นี่มันก็ยังจะฆ่างัวฆ่าควายกันอีกอ่ะ ไม่ได้ต้องรีบเอาไปพรุ่งนี้ ทีนี้พวก ที่เป็นเจ้าวัดอยู่ที่นั่นก็มารุมล้อมอาตมา อาตมาก็เลยต้องชี้แจง ชี้แจงอะไรก็ไม่ยอมบอกว่า วิริยังอาจารย์วิริยังทำอย่างนี้ได้ไง อะไรงั้นเพราะว่าทำอย่างนี้ไม่ได้ทำตามคำสั่งของท่าน ของคำเมื่อ คำสั่งที่ไหน นี่นี่จะเอาไปฉันไม่ยอม ตกลงก็พากันมาล้อมกันใหญ่ในที่สุดหลวงพ่อก็เลยสั่งรถบอกว่าจาก สกลนครพรุ่งนี้แปดโมงเอารถมาถึงวัด รถมาถึงทุกคนพอบอกพระอาจารย์ทุกองค์ท่านก็ทราบแล้ว ให้เขายกให้อาตมาเนี่ยหลวงพ่อเนี่ยเป็นหนังหน้าไฟ ใครด่าก็มาด่าหลวงพ่อ ในที่สุดก็ต้องยกท่านขึ้น รถ อาตมาก็เป็นคนจับแอมโมเนีย ที่คอยใส่ที่จมูกของท่าน เพราะว่าท่านก็รู้สึกอาการจะเพียบ ทีนี้พอไปถึงวัดสุทธาวาส ก็เอาพักที่กุฏิ พอพักที่กุฏิแล้ว ท่านบอกว่า วิริยังคำพูดสุดท้าย เราจะเข้าฌานสงบ ทุกคน อย่า พูด นั่งนิ่ง